สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวด่วนนะครับต้องแทรกเป็นการเร่งด่วนเลยเนื่องจากว่ามีสิ่งที่ต้องแจ้งกันให้ได้รับรู้สำหรับตัวแทนจำหน่ายของบริษัท The iCon Group และผู้ที่สนใจจะเป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัท The iCon Group นะครับนั่นก็คือโปรโมชั่นสำหรับเดือนกันยายนนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากชื่อโปรโมชั่นของเรานั่นก็คือถ้าเปลี่ยนแปลงมันยากนักลองเปลี่ยนยาสีฟันดูไหมมาใช้ ยาสีฟันบูมครับนี่คือผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจากบริษัท The iCon Group นั่นเองนะครับที่มีนวัตกรรมในการผลิตแล้วก็กว่าจะได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นี้นี่เราใช้เวลากันมากพอสมควรเลยทีเดียวกว่าจะได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดที่อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับนั่นก็คือเปิดบิลเป็นตัวแทนจำหน่ายระดับ dealer นะครับของยาสีฟันบูมนั่นเองนะครับหรือว่ามียอดสั่งซื้อของยาสีฟันบูม 1,050 ชิ้นครับ
หรือสำหรับผู้ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัท สามารถรับสิทธิพิเศษ Redealer เพียงมียอดสั่งซื้อยาสีฟันบูมครบ 700 ชิ้น
ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนไปจนถึงวันที่ 30 กันยายนปีนี้นะครับปี 2565 ครับและสิ่งที่คุณจะได้นั่นก็คือกำไรเพิ่มเติมจากส่วนนี้นะครับอีกชิ้นละ 5 บาทนั่นเองนะครับนานถึง 3 ปีเลยทีเดียวตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนปีนี้ครับไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมปี 2568 นั่นเองนะครับและทางบริษัทครับจะคำนวณยอดสั่งซื้อทั้งหมดของยาสีฟันบูมในแต่ละรอบปีและมาคูณด้วย 5 นั่นก็คือกำไรเพิ่มเติมในส่วนนี้อีกชิ้นละ 5 บาทนั่นเองนะครับและหารด้วยจำนวนของผู้ที่ทำคุณสมบัติตามโปรโมชั่นในเดือนนี้นั่นก็คือเดือนกันยายนอย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับณข้างต้นและสำหรับคนที่เป็นตัวแทนจำหน่ายครับจะได้รับกำไรส่วนเพิ่มเติมนี้นะครับจากยอดขายในปีที่1ครับวันที่ 5 กันยายนปี 2566 ครับในปีที่2ครับวันที่ 5 กันยายนปี 2567 และในปีสุดท้ายนั่นก็คือปีที่3ครับวันที่ 5 กันยายนปี 2568 ครับโดยมีเงื่อนไขเพียงเล็กน้อยเท่านั้นคือในแต่ละปีจะต้องซื้อสินค้ายาสีฟันบูม อย่างน้อยๆเพียงแค่1ชิ้นเท่านั้นเองครับก็จะเท่ากับคุณสมบัตินี่ครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและสิทธิประโยชน์นี้นะครับมีเฉพาะสำหรับตัวแทนจำหน่ายบริษัท The iCon Group เท่านั้นนะฮะรายละเอียดเพิ่มเติมถ้าอยากจะรับรู้เพิ่มเติมนะครับในเรื่องของรายละเอียดที่มีเชิงลึกมากกว่านี้สามารถติดตามได้ที่ Facebook Page ของบริษัท The iCon Group ครับ